มื้อนี้สิมาอวดผักในโรงเรือนค่ะ ในโรงเรือนน้อยๆ ของเฮาสิปลูกผักอิหยังแหน่มาเบิ่งกันค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นผักสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่เอาไปใส่ลาบงัว กำลังงามเลยค่ะ ปลูกใส่กะละมังไว้ค่ะ ทางนั้นก็จะเป็นผักขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายนี่งามบ่ทันค่ะ ใหญ่บ่ทัน เด็ดใส่ต้มมาม่า ทางนี้ก็จะเป็นเคลค่ะ ผักเคล ต้นสิสูงสิยืด ผักเคลนี่สารอาหารหลายค่ะ วิตามินหลาย เป็นซูเปอร์ฟู้ด หรือว่าเป็นราชินีผักใบเขียว นี่ค่ะ กำลังงามคือกัน เด็ดใส่ต้มมาม่าค่ะ บ่ค่อยได้เอาไปเฮ็ดน้ำปั่น มาทางนี้มาเบิ่งผักชีค่ะ ผักชีปลูกใส่กะละมังไว้ก็งามงามแล้ว กินบ่ทันเลยค่ะ ใส่กะละมังใส่กระถางไว้ ปลูกหลายเกินไปค่ะ กินบ่ทันเลยบาดนี้ ยาวถิ่มแล้วสูง สูงขึ้นซื่อๆ นี่ก็สิปล่อยให้เพิ่นเป็นดอกค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าว นี่ค่ะ โอ้ ต้นสูง ต้นเขียวงามเลยค่ะ นี่ เป็นตาออนซอนคือหยังนี่ เอาไปเฮ็ดเมนูใดดี สิมีกระถางนี่บ่งามค่ะ กระถางเดียวนี่บ่คือหมู่ บ่งาม นอกนั้นก็มีแต่งามๆ ค่ะ ไปทางนั้นก็จะเป็นหอมแบ่งค่ะ หอมแบ่งกะเป็นสีไข่ๆ อยู่ ทุกเทื่อก็สิใบหักใบล้มนะ สิเป็นคือหอมแขก ตัวนั้นหอมแขกค่ะ ใบสิหักสิล้ม เพิ่นว่ามันบ่พอน้ำ นี่ค่ะ แต่ก็งามอยู่ มีอยู่สองกระถาง ทางนี้ก็จะเป็นเบี้ยผักกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ สิเอาไปใส่กล่องโฟม อยู่อีกหม่องหนึ่งอยู่ข้างบ้านค่ะ มาทางนี้ก็สิเป็นเบี้ยแตง ต้นแตงน้อยๆ ของเฮา ได้เก้าต้นค่ะรอบนี้ ทางนี้ก็จะเป็นต้นกล้าผักคะน้าค่ะ ผักคะน้ากับผักกาดดอก กวางตุ้งดอกแหม กวางตุ้งดอกนี่เกิดบ่ค่อยดีเลยค่ะ นี่ เกิดบ่หลาย ทางนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือเทศสีดา เป็นรุ่นที่สองค่ะ กำลังออกดอก กำลังจับหน่วย เห็นหน่วยน้อยๆ มาแล้วค่ะ ปลูกไว้ในโรงเรือนนี่หกต้นค่ะ เอาลงดินนำ เอาใส่ในถุงนำ นี่ กำลังออกดอกเลยค่ะ มะเขือเทศรุ่นต่อไปของเรา ก็สิดกคือกันอยู่ละมั้ง เพราะว่าเห็นดอกเพิ่นหลายอยู่ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นสวนผักข้างบ้านของเฮาค่ะ สิปลูกผักในกล่องโฟม แต่ก่อนปลูกในกระถาง ทีนี้ไปได้กล่องโฟมมาฟรีๆ ค่ะ ก็สิปลูกลงดินค่ะ บ่แม่นผักน้ำ นี่ค่ะ อยู่ในขั้นตอนเตรียมดิน เตรียมดิน เตรียมกล่องโฟม เตรียมปลูกผักรุ่นต่อไปที่เพาะไว้ในโรงเรือนนะคะ อันนี้คือผักกวางตุ้งดอก นี่ค่ะ ที่เอาลงได้ประมาณ 3-4 มื้อแล้วล่ะค่ะ ก็บ่ทันงาม แมงมากินแล้ว อันแผ่นสีเหลืองๆ นี่คือแผ่นกาวดักแมลงค่ะ ก็อ่อยปุ๋ยเพิ่นไปแล้วล่ะ น่าสิเบิ่งอีกจัก 2-3 มื้อน่าสิงามค่ะ ใส่ปุ๋ยเคมีก่อนค่ะ อันดับแรกเลย กระทุ้งให้เพิ่นงามก่อน เดี๋ยวต่อไปจั่งสิใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือน แล้วก็ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยขี้วัว น้ำหมักขี้วัวน่ะนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นผักสลัดค่ะ ผักสลัดปลูกบ่หลาย บ่งามเลยค่ะ เอาลงดินดนนะเด้ แต่ก็บ่งาม มาเบิ่งผักกาดเขียวน้อยค่ะ ผักกาดเขียวน้อย เกิดหลายหลาย นี่ค่ะ ปลูกไว้สองกล่องโฟม กล่องโฟมนี่ เฮารองพื้นด้วยฟางแห้งก่อนเด้อ เฮาเอาฟางแห้ง เอาใส่เกือบเต็มเลยค่ะ แล้วทีนี้เฮาจั่งผสมดินปลูก ดินปลูกของเฮานี่ สิมีดิน แล้วก็มีแกลบ มีมูลวัว ปุ๋ยขี้วัวค่ะ เอาผสมกัน แล้วจั่งเอามาเทลงค่ะ มาเบิ่งผักสะระแหน่อีกกล่องโฟมหนึ่งค่ะ กำลังงามคือกัน นี่ มาทางนี้ก็จะเป็นต้นกล้าผักอีตู่ค่ะ ใบแมงลักกำลังงามเลยค่ะ กำลังเขียวขึ้นมาเลย กวางตุ้งดอกของเฮาก็ยังต้นน้อยๆ หนึ่งก็มีแมงมากินแล้วค่ะ มีหนอนมีแมลงมารบกวนแล้ว ปลูกไว้แค่นี้ค่ะ ปลูกไว้พอได้กิน ปลูกบ่หลาย ประมาณ 100 กว่าต้นค่ะ อันนี้คือเฮาเตรียมดินไว้ก่อน ต้นกล้าของเฮายังอยู่ในโรงเรือนบ่ทันใหญ่ค่ะ ทยอยเฮ็ดไว้มื้อละสามสี่กล่องโฟมค่ะ มาเบิ่งทางนี้ค่ะ สิเป็นต้นกะหล่ำที่ปลูกไว้ตั้งแต่รุ่นแรกๆ พุ้น ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดสวน จักเดือนล่ะ ประมาณ 3 เดือนเนาะ นี่ค่ะ ปลูกไว้ในกระถางขนาด 10 นิ้วค่ะ เพิ่นก็สิหัวบ่ใหญ่ บ่ใหญ่คือเอาลงดินเด้ หัวน้อยๆ หัวละบ่ถึงโลค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ากระถางเฮามันน้อยไป ทีหลังต้องปลูกกระถางให้ใหญ่กว่านี้ อันนี้คือหัวใหญ่สุดของเพิ่นละค่ะนี่ หัวนี่ประมาณโลหนึ่งค่ะ ทางนั้นก็สิมีแต่หัวน้อยๆ บ่ถึงโล ปลูกไว้ 15 ต้น มาเบิ่งสองต้นนี้ สองต้นนี้ก็งามอยู่ค่ะ แต่ก็หัวบ่ใหญ่ นี่ หัวน้อยๆ แต่ก็กินพอดีเนาะ กินแบบว่ากินหัวเดียวหัวเดียวให้เบิดไปทีเดียวเลยค่ะ หัวนี้ก็สิเป็นใบใหม่ๆ ใบกรอบๆ เขาค่ะ มาอวดมะเขือเทศอีกก่อน มะเขือเทศส้มตำนี่ได้กินแล้วเด้อนี่ ดกคักค่ะ แล้วก็งามคัก บ่มีแมลงมาเจาะเลย เพราะว่าเฮาใส่แผ่นดักแมลงวัน นี่พอกินแล้วค่ะ เก็บไปตำส้มตำสองสามเทื่อแล้ว สามต้นนี้ก็จนกินบ่ทันแล้วค่ะ ไคแน่เพิ่นสุกบ่เร็ว อีกจักหน่อยพวกอันที่อยู่ในโรงเรือนกำลังเป็นดอกน่ะ ก็สิเป็นหน่วยขึ้นมา เฮ็ดจั่งใดสิกินทันบาดนี้ยังว่าอยู่ นี่ หน่วยส่ำนี่ก็เก็บได้แล้วค่ะนี่ เก็บไปตำส้มตำได้แล้ว สุกแล้ว โอ้ย ออนซอนแฮงค่ะ ออนซอนมะเขือเทศของข้อยจะแม่นดกแฮง เห็นของผู้ใดก็ดกคือกัน ผู้ใดปลูกมะเขือเทศดกดก เห็นเพิ่นเอาลงคลิปจั่งซี้ก็ดกคือกัน งามคือกันค่ะ นี่ล่ะค่ะ สวนน้อยๆ ของคนมักปลูกค่ะ ขนาดว่าไก่หลาย หมาหลายก็บ่มีอุปสรรค ก็เฮ็ดอันรั้วล้อมไว้ค่ะ รั้วตาข่ายล้อมไว้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกล่องโฟมค่ะ กล่องโฟมที่เฮาได้มาจากแม่ค้า ได้มาฟรีๆ ค่ะ เฮาก็สิมาเจาะรูจั่งซี้ เนี่ย เจาะรูก่อน แล้วทีนี้เฮาจั่งเอาฟางใส่ค่ะ เอาฟางแห้งใส่ ใส่เกือบเต็มเลย แล้วทีนี้เฮาจั่งมาผสมดินปลูกใส่ ก็พักดินไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ เตรียมแปลงจั่งซี้ ดินปลูกของเฮานี่ก็สิมีดิน แล้วก็มีแกลบ มีปุ๋ยขี้งัวค่ะ เอาผสมกันแล้วเอามาเทใส่ นี่ค่ะ เตรียมดินไว้จั่งซี้ เดี๋ยวอีกจักหน่อยไอ้ผักน้อยๆ ของเฮา เบี้ยผักของเฮานี่ก็สิมาลงแปลงนี่ล่ะค่ะ